สวัสดีครับผม วันนี้มาบรรยากาศแปลกๆหน่อย แต่ว่ายังอยู่ในรายการ The Peak Review ครับผม หลายๆคนนะครับที่เป็นเกมเมอร์แล้วกำลังมองหาคีย์บอร์ดดีๆ สักตัวนะครับ ก็ควรจะเป็นคีย์บอร์ดที่เป็นระดับ Mechanical Keyboard นะครับ หลายๆคนคงรู้จักกับแบรนด์เรือใบครับ หรือที่รู้จักกันในนาม Corsair นะครับ ซึ่งวันนี้ผมมามีคีย์บอร์ดตัวหนึ่งที่ทดสอบและออกแบบโดย Pro Player นะครับ ซึ่งก็คือ Corsair K70 RGB TKL Champion Series ครับผม ก็สำหรับเจ้า K70 RGB TKL นะครับ ผมขอเรียกสั้นๆ เป็นแค่นี้ก็พอนะ เพราะว่าชื่อเต็มๆมันยาวมาก เป็นคีย์บอร์ดนะครับที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นเกมเมอร์ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นจนไประดับถึง pro player ที่ใช้พกในการแข่งขันนะครับ คือวัสดุด้วยวัสดุความแข็งแรงความทนทาน แล้วก็สีสันเนี่ยผมมองว่าตอบโจทย์สำหรับทุกคนที่เป็นเกมเมอร์แล้วก็ชื่นชอบสำหรับเกมเมอร์เลยนะครับสำหรับของแถมที่ทาง Corsair ให้มาในกล่องนะครับก็คือปุ่มดึง keycap แล้วก็ keycap สำหรับเปลี่ยนเป็นโหมดเล่นเกมที่คุณชอบไม่ว่าจะเป็นอันนี้เป็น FPS อันนี้เป็น MOBA ก็เลือกเปลี่ยนตามใจชอบคุณเลย คือผมมองว่า feeling อ่ะ มันจะต่างจากผมไม่ได้ขออนุญาตไม่ได้แกะแล้วกันนะครับ คือ feeling อ่ะมันจะต่างกับปุ่มอันนี้ อันนี้จะเป็นปุ่มเรียบ แต่อันนั้นอ่ะจะมีความแบบขรุขระขรุขระให้สัมผัสติดมือหน่อยนี่ อันนี้ถ้าคุณเป็นสาย MOBA ก็เปลี่ยนเซต MOBA เขาให้เซต MOBA มา ถ้าเป็นสาย FPS ก็เขาให้เซต FPS มา แน่นอนว่าทุกตัวยังเป็นไฟลอดเหมือนเดิมครับผม ก็คราวนี้เราจะมาดูรูปลักษณ์ภายนอกครับของ K70 RGB TKL ตัวนี้กันนะครับ คือเป็นคีย์บอร์ดแบบ TKL ก็คือ Tenkeyless ก็คือไม่มีนี่ numpad ตรงนี้ คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมมองว่ามันเหมาะสำหรับเกมเมอร์นะ เพราะว่าหลายคนน่ะก็ต้องการแบบพื้นที่สะบัดเมาส์ นี่ หรือแบบบางคนวางคีย์บอร์ดเอียง หรือถ้าคุณวางแบบ e x c l u s i นะเห็นไหมมันไม่กินที่ตรงนี้ รูปลักษณ์ภายนอกวัสดุอ่ะ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะ แล้วก็ด้านหลังผมไม่รู้มองเห็นไหม มันจะมีจุกยางแบบเบลเลอร์กันลื่นนี่ ปรับ แล้วก็ปรับได้ 1 ระดับ นี่ ค่อนข้างดีเลย ส่วนข้างบนคุณจะเห็นว่ามันมีหลายปุ่มนะครับ มันจะมีปุ่มพวกมัลติมีเดียตรงนี้ Play Pause Skip อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตรงนี้ที่ผมชอบมากเลยคือเป็น scrolling แบบเพิ่มเสียงลดเสียงนี่ตรงนี้ แล้วก็เป็นปุ่ม mute เสียงเลย สวยงาม ส่วนตรงนี้ก็เป็นปุ่ม Lock Window ปุ่มปรับแสงไฟอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูอีกทีนึงตอนแสงไฟ โดยรวมคุณภาพคีย์บอร์ด ผมมองว่าถูกใจสายเกมเมอร์ ความทนทานมีแน่นอนใส่อารมณ์ได้เต็มที่ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเด่นของเจ้า K70 ตัวนี้ก็คือด้านหลัง ก็คืออันนี้เป็นธรรมดาคือสายเสียบนี่ผมโฟกัสแล้วนี่ อันนี้คือสายเสียบที่เป็น Type C ส่วนคุณจะเห็นปุ่มตรงนี้ เขาเรียกว่าปุ่ม Tournament ซึ่งเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับการแข่งขันเลย ถ้าคุณเปิดตรงนี้เปิดใช้ปุ่ม Tournament เนี่ย มันจะทำให้ตัดฟังก์ชันที่เป็นเกี่ยวกับปุ่ม macro ที่คุณตั้งไว้ทั้งหมดเป็นปุ่มพื้นฐานเลยนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตรงนี้ซึ่งเหมาะกับการใช้แข่งขันมาก เจ้า K70 ตัวนี้นะครับ มากับสวิตช์นะครับ Cherry MX Speed Silver นะครับ ที่ทนต่อการกดถึง 100 ล้านครั้ง สำหรับคนที่ไม่เคยได้ยินหรือไม่ค่อยอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นหูสำหรับชื่อสวิตช์ตัวนี้นะครับ คือมันเป็นปุ่มที่ตอบสนองได้ไวกว่าทั้ง blue และ red แล้วก็ใช้แรงกดน้อยมาก ส่วน feeling เนี่ยมันจะเป็นแนวเงียบๆ linear เงียบๆ ให้ความสัมผัสเหมือนแบบปุ่ม red switch อ่ะ มันไม่ใช่clicky แบบ blue นะ อ่ะเนี่ยผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้คือ คุณต้องไปลองกดดูคุณถึงจะสัมผัสได้ แต่ถ้าให้พูดถึง feeling ตัวผมอ่ะ มันคือปุ่มแบบปุ่ม red แต่ว่าการตอบสนองของปุ่ม speed เนี่ยมันชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะว่ามันเป็นแบบ silver มันเร็ว งั้นเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเจ้าตัวคีย์บอร์ดนี้เต็มๆกันดูนะครับ และแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ Mechanical Keyboard ก็คือ ไฟ RGB ครับผม สำหรับเจ้าตัว K70 ตัวนี้นะครับ สามารถปรับแสงสูงสุดถึง 200 กว่าแบบเลยนะครับ แต่ว่าต้องไปโหลดโปรแกรมของทาง Corsair มาก่อน นั่นก็คือทาง iCUE นะครับ แน่นอนว่าถ้าคุณใช้หลาย ๆ อย่างที่เป็น Corsair ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ด เมาส์ แรม เคส หรือว่าแม้กระทั่งพัดลมที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเนี่ย คุณสามารถลิงก์ผ่านได้โปรแกรมผ่าน iCUE เลย คุณอาจจะตั้งทีเดียวแบบ ให้มันเป็นธีมเดียวกันเพื่อความสวยงามอย่างเงี้ย ก็ลองไปปรับลูกเล่นดู คือถ้าคุณโหลดมาแล้วเนี่ย คุณจะปรับได้ตั้งแต่ แต่งปุ่ม macro ปรับสี ปรับปุ่มต่างๆ ได้แทบจะทุกตัวเลยนะครับ ก็ลองไปใช้ดูในโปรแกรม iCUE ครับผม อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดสำคัญแล้วก็เป็นจุด peak เลยนะครับของเจ้าตัว K70 RGB TKL Champion Series ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ครับข้างๆปุ่ม นี่ข้างๆปุ่ม Type C มันคือ Tournament Mode ครับ ถ้าคุณเปิดนี่เห็นไหมว่ามันจะมีไฟขึ้น นิ้วไม่ตรง <laughs> ถ้าเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นไฟขึ้น แล้วก็สี จะเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างเดียว ขออนุญาต มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างเดียว Tournament Mode คืออะไร Tournament Mode ก็คือ ถ้าคุณเปิดโหมดนี้มันจะปิด Action Key Macro Key ที่คุณตั้งไว้ทั้งหมด แล้วก็แสงจะใช้ได้สีเดียวคือสีแดง เขาวิจัยมาแล้วนะครับว่าแสงสีแดงเนี่ยจะทำให้กระทบสายตาหรือแบบรบกวนสายตาน้อยที่สุดในการแข่งขันนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเป็นโหมดที่คนเอาไปใช้ในการแข่งขันข้างนอกเป็นทัวร์นาเมนต์แบบออฟไลน์ ซึ่งผมว่าเหมาะกับการพกพาและใช้งานมากๆครับสำหรับเจ้าตัว K70 ตัวนี้ ก็แน่นอนนะครับว่าเป็นคีย์บอร์ด Mechanical ก็ต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสียทำให้คุณต้องตัดสินใจเลือกดีๆว่าคุณรับข้อดีและข้อเสียของมันได้มากน้อยแค่ไหน ผมขออนุญาตเริ่มที่ข้อเสียก่อนแล้วกันนะครับ เนื่องด้วยที่ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดที่ไม่มีภาษาไทย อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียสำหรับบางคน หรือบางคนที่พิมพ์แบบสัมผัสได้ก็อาจจะไม่มีปัญหา ส่วนข้อเสียอีกอันหนึ่งสำหรับคนติด numpad แน่นอนว่าด้วยความที่มันอยากให้พกพาสะดวกง่าย มันจะตัด numpad ทิ้งออกไป แต่ถ้าคุณเป็นคนที่โอเคพิมพ์ตัวเลข ในระดับข้างบนได้อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหามากมายนะ อีกข้อเสียหนึ่งที่ผมพบเจอนะครับก็คือตรงมุมครับ นี่มันจะมีความคมเล็กน้อย นี่ ถือว่าคมเล็กน้อยนะ ก็ขอให้ระวังไว้ด้วย คืออย่าทำตกเลย ผมคิดว่าถ้าทำตกเนี่ยมุมนี้อาจจะบิ่นหรือแตกได้เลยนะ มาถึงข้อดีกันบ้าง ข้อดีหลักๆเลยก็คือสวิตช์ของเจ้าตัวนี้ครับ คือตอบสนองได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทนทานถึง 100 ล้านครั้งเลยนะ แล้วก็แน่นอนว่าสวิตช์ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นปุ่มลอย เห็นไหมผมให้ดู นี่ ปุ่มลอยมีข้อดียังไง ข้อดีก็คือ 1 ไฟเนี่ยมาเต็มจัดเต็มแน่นอน เห็นเต็มแน่นอน 2 ก็คือการที่เป็นปุ่มลอยจะทำให้คุณทำความสะอาดคีย์บอร์ดง่ายขึ้นครับ เพียงคุณถอด keycap ออกมาทั้งหมด เป่าลม แล้วก็เอาแบบแปรงปัดฝุ่นนิดหน่อย เรียบร้อยทำความสะอาดง่ายแบบง่ายๆอ่ะ เอาผ้าชุบน้ำบิดมันมาเช็ดตามร่องตามอะไรเงี้ยสบายเลย แล้วก็ด้วยที่มันมีโหมด Tournament Mode อะไรอย่างเงี้ย คือสมมุติว่าถ้าคุณเล่นเกมหรือแบบคุณไปแข่งงานออฟไลน์อะไรอย่างเงี้ย คุณเปิด Tournament Mode คุณไม่ต้องกังวลเลยนะจะไปโดนปุ่มคีย์บอร์ด ปุ่ม macro ปุ่ม Windows อะไรเงี้ย ผมมองว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับคือสายเกมเมอร์เลยอะเนี่ย สำหรับข้อดีข้อเสียมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้คุณไปตัดสินใจเลือก แล้วก็ลองวิเคราะห์ดูว่าไอ้เจ้าตัว K70 ตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับคุณหรือเปล่า ก็ลองตัดสินใจเลือกดูครับ คราวนี้ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ ที่ได้ใช้เจ้าตัว K70 เนี่ยมาประมาณเกือบๆ1อาทิตย์และ เดี๋ยวขออนุญาตถอดสายไฟก่อนเพื่อความ สบายและความง่ายของผมเอง คือโดยส่วนตัวของผมอะผมเป็นคนที่ใช้คีย์บอร์ดแบบ 10 keyless อยู่แล้ว คือผมไม่ได้ใช้ numpad อยู่แล้ว เพราะผมมี numpad แยก แต่ว่าส่วนตัวของผมอะมันแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรเลย ส่วนสวิตช์เนี่ย แรกๆต้องปรับตัวหน่อย ผมยอมรับว่ามันลั่นไวมาก ถ้าคนเล่นแบบ FPS หรือไอ้คุณเล่น MOBA เนี่ย ถ้าคุณเล่น MOBA เนี่ยมันตอบสนองค่อนข้างที่จะไวมาก คือแบบกดปุ๊บลั่นปั๊บอ่ะ อันนี้คือเห็นผลชัดเจน แล้วก็ผมมีปัญหาครับส่วนตัว ผมจำภาษาไทยไม่ได้ทุกตัว คือถ้าเป็นคำปกติที่พิมพ์อะโอเค แต่ถ้าผมต้องพิมพ์งานหรือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องมีนึกคิดทำให้มันช้าไปบ้าง แต่ถ้าใช้ไปนานๆ สมมติผมใช้แค่เดือนเดียว ผมคิดว่าผมชิน โดยภาษาเนี่ยไม่จำเป็นเลย แต่ถ้าคุณอยากต้องการภาษาแน่นอนว่าเขาก็มี keycap ซื้อให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เหมือนกันครับผม ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ เจ้าคีย์บอร์ด K70 RGB TKL Champion Series ตัวนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ราคานะครับสงวนอยู่ที่ 4,590 บาทครับผม ก็คุณลองตัดสินใจดูนะสำหรับส่วนตัวผมชอบมาก ไม่ว่าจะเป็นปุ่มนี้หรือว่าเป็นโหมดของ Tournament Mode อะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าค่อนข้างตอบโจทย์สายเกมเมอร์โดยแท้จริง อีกอย่างหนึ่งคือไฟอ่ะมันสวยมากจริงๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทาง Corsair นะครับ ที่ส่งเจ้าตัว K70 ตัวนี้มาให้ทางพวกเรา The Peak ได้ลองใช้งานนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจบเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง The Peak ของพวกเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ